ตอนนี้อาทิตย์ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในกรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดดูกัน เมื่อกี้นี้ให้อาหารกันแล้วนะครับ ก็ก็ยังขี้หงุดหงิดเหมือนเดิมนะครับ ก็เขาเป็นกิ้งก่าใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่เชื่องก็เลยต้องระวังเลี้ยงอย่างระมัดระวังนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีโปรเจกต์นะครับที่จะปรับแต่งกรงนะครับ เพื่อสำหรับให้อีกัวน่าตัวใหญ่ของเรานะครับ คุณอาทิตย์นะครับ เข้ามาอยู่ในกรงนี้นะครับ เป็นกรงที่ว่างอยู่นะครับ คุณอาทิตย์เนี่ยเป็นอีกัวน่าตัวใหญ่ของบ้านเลยนะครับ อายุประมาณ ห้าถึงหก ปีและค่อนข้างดุร้ายนะครับ น่าจะดุเฉพาะกับผมนะ เพราะว่าเวลาเจอหน้าผมทีไรเขาก็จะงับไล่งับตลอดนะครับ แต่ว่าอยู่ในกรงนะ จริงๆแล้วจับเล่นตลอด แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเขาเริ่มงับแขนผมนะครับ แล้วก็เกิดแผลใหญ่นะครับ เย็บไปสามเข็มนะครับ ไม่รู้เกิดจากอะไรวันนั้น น่าจะเขาน่าจะลองงับดูแล้วก็สะบัด ตอนนี้ก็เลี้ยงอยู่ข้างล่างนะครับ เจอหน้ากันทุกวันก็ยังดุเหมือนเดิมนะครับ อ่า อันนี้เป็นกรงของอาทิตย์นะครับ อ่า กรงเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นผนังกรงเหล็กฉีกแบบนี้นะครับ แล้วก็ทีเนี้ยคุณอาทิตย์เนี่ยเขาค่อนข้างดุใช่ไหมครับ เราก็เลยจะต้องปรับแต่งกรงนิดหน่อยเพื่อให้เขาไม่พุ่งชนกรงนะครับ เวลาเจอหน้าผมนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้เลี้ยงอยู่ในเป็นกรงแมวนะครับ สองกรงต่อกัน เพราะฉะนั้นเหล็กก็เลยไม่คมเท่าไหร่นะครับ เวลาเขาชนก็จะมีแผลเล็กๆนะครับ แต่ถ้าขึ้นมาอยู่บนเนี้ย เวลาชนปุ๊บนะ น่าจะเกิดแผลแน่นอน เพราะว่ามันเป็นเหล็กที่มีเหลี่ยมนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้แผนการของเราก็คือเราจะบังโซนที่เขาจะมองเห็นผมนะครับ บังไว้แบบนี้นะครับ ด้วยฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เวลาที่กิ้งก่านะครับ มองไม่เห็นช่องว่างนะครับ เขาจะไม่พุ่งชนนะครับ แต่ถ้าเขาเห็นเป็นกรงอย่างนี้นะ แล้วก็เห็นผมอยู่ด้านหลังเนี่ย เขาก็จะพุ่งหาผมอย่างเดียวโดยไม่สนใจตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครมีกิ้งก่าดุดุอีกัวน่าตัวใหญ่ที่ชอบวิ่งชนกรงนะครับ พยายามทำกรงให้เป็นบ่อทึบด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านบนค่อยเป็นกรงขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำตัวอย่างให้ดูนะครับ เราจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดแบบนี้นะครับ ก็เอามาพาดไปนะครับ พอดีเลยนะฮะ แปะไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็มัดด้วย cable tie นะครับ เวลาที่ผมเข้าไปดูแลสัตว์ตัวอื่นตรงกรงอื่นๆนะครับ เขาก็จะมองไม่เห็นแล้วก็ไม่พุ่งชน หรือว่าถ้าพุ่งชนจริงๆก็ก็จะชนแค่ฟิวเจอร์บอร์ดก็จะไม่เจ็บนะครับ เราจะบังแค่ด้านขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ด้านหน้ากรงนี้นะครับ แบบนี้ อันนี้เป็นประตูกรงนะครับ เราจะบังไว้แบบนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างนะครับ ไม่จำเป็นต้องบังนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่พุ่งไปทางนู้นนะครับ ก็จะพุ่งหาผมอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือเราต้องรู้ลักษณะนิสัยของอีกัวน่าเราด้วยประมาณหนึ่งนะครับ บางตัวเนี่ยถ้ามันตื่นกลัวนะครับ เขาจะพุ่งหนีใช่ไหม แต่ว่าอาทิตย์เป็นกิ้งก่าที่ก้าวร้าวนะครับ จะพุ่งหาผมอย่างเดียวนะครับ เปิดด้านนู้นไว้ทำไมเพื่อให้มีอากาศถ่ายเทได้ง่ายด้วย แล้วก็ได้รับแดดได้ง่ายนะครับ แดดก็จะขึ้นทางนู้นนะครับ ข้ามหลังคามาแล้วก็ลงตรงนี้ อ่า แล้วจะใส่ต้นไม้ไว้หนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่ายัง มีอาการพุ่งชนมากๆอยู่อาจจะเสริมอีกต้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีต้นนี้ว่างอยู่ ตอนนี้กรงเนี่ยพร้อมอยู่แล้ว งั้นเราเริ่มงานกันเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ตัวฟิวเจอร์บอร์ดของเราก็ปิดเรียบร้อยแน่นสนิทนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ย้ายคุณอาทิตย์เข้ามาไว้ในกรงนะครับ เป็นงานเสี่ยงอันตรายอีกงานหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้อาทิตย์ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในกรงเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราทิ้งไว้เมื่อคืน หนึ่งคืนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดดูกัน เมื่อกี้นี้ให้อาหารกันแล้วนะครับ เกลือ <laughs> ตอนนี้ ก็ยังขี้หงุดหงิดเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม ยังเป็นกิ้งก่าขี้หงุดหงิดเหมือนเดิมนะครับ น่าจะเป็นเพราะนิสัยตัวผู้ด้วยนะครับ อีกัวน่าตัวผู้ก็ก้าวร้าวนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก้าวร้าวสุดๆ อ่า แล้วเราปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวประตูจะหนีบมือเขา เรามาดูช่องเล็กกันนะครับ เป็นไงบ้าง สุดหล่อนะครับ อาทิตย์ก็กรงนี้ยาวประมาณ หนึ่งจุดสองหก เมตรนะครับ แต่ว่าอาทิตย์ยาวกว่ากรงนะครับ ก็น่าจะประมาณเมตรสี่สิบ เมตรสามสิบ ประมาณนี้นะครับ ก็ยังรักเหมือนเดิมนะครับ แค่ต้องระวังมากขึ้น ก็เขาเป็นกิ้งก่าใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่เชื่องก็เลย ต้องระวังเลี้ยงอย่างระมัดระวังนะครับ เราก็รักเหมือนเดิม ดูแลเหมือนเดิมนะครับครับ แต่ก็ยังมีจับตัวกันอยู่บ้างนะ เวลาป้อนอาหารนะครับ แต่ว่าอยู่กรงใหม่เนี่ยกำลังหาวิธีอยู่ว่า เราจะป้อนอาหารแล้วก็สัมผัสตัวเขายังไงนะครับ ปิดก่อน มาหาแล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามช่อง BalconZoo ต่อไปนะ เราจะมีคลิป วิดีโอเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ มาลงให้เรื่อยๆนะครับ